ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะ พบกันในวันที่มีการตรวจฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่านะคะ แล้วก็ลูกศิษย์อนุญาตให้เราได้ทำ กรณีศึกษาเพื่อให้เพื่อนๆ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนได้มาเรียนรู้ หมู่บ้านที่เรามาตรวจในวันนี้มีความน่าสนใจหลายอย่าง เป็นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูป๋าสวัสดีค่ะ
นี่
อ่ะ
นะ
หมู่บ้านนี้ตัน
เออ
เดี๋ยวป๋าออกออกไปตรงทางเข้าก่อนค่ะ
ถนนถนน คือมันมัน
เมื่อกี้ป๋าบอกต่อให้เขาไม่แอบถ่ายเราก็ เอ้ยต่อให้เขา
เขาไม่ให้ไม่อนุญาตเราก็แอบถ่าย
ไม่ให้ถ่ายเราก็แอบถ่ายใช่ป่ะ
เออ คือเดี๋ยวก่อนอันเนี้ยเดิมทีเนี่ยหมู่บ้านมันเป็นขนาดเล็กนะเขาซื้อบ้านแล้วเขาแบ่งกัน มีสิบสองหลังเอง ข้างละหกหลัง
นั่นหมายความว่าเนี่ยคือแค่ในหมู่บ้านนี้
แล้วก็มีรั้ว เออเหมือนที่ผืนหนึ่งอ่ะแล้วก็แบ่งถนนตรงกลางใช่ไหม
อืม
แล้วก็แบ่งบ้านซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเนี้ยข้างละหกหลัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็ตัน
อืม
นี้เจ้าของนี่เขาก็มาซื้อต่อเป็นมือสอง
อาโตขอซูมไปที่หน้าหมู่บ้านก่อนนะ
เออตรงประตูรั้วนั่นแหละ
เนี่ย อันนี้คือหน้าหมู่บ้านค่ะ
อืม
อืม เข้ามาจากซอยอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ถึงค่อยมาเจอหมู่บ้านนี้
อืม
ซึ่งพอมองเข้ามาสุดซอยนี้ เราอยู่สุดซอย
ตัน
ก็จะตัน ค่ะ
เห็นไหมอันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่ง
ความมหัศจรรย์อยู่ที่ตรงนี้ทำให้เราทึ่ง
เออ เป็นหมู่บ้านอ่ะเรามาดูทีนี้อันนี้บ้านบ้านที่เราจะตรวจละนะ ก็ เห็นไหมดูรูปรูปแบบแพทเทิร์นบ้านนะจะงงงๆอ่ะ มันจะเป็นบ้านอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เป็นทรงโรมันนะเนี่ย นะมีบัว
อืมลักษณะเหมือนเสาทรงโรมัน
เหมือนเสาโรมันเออ มันก็ประหลาดเหมือนกันนะอันนี้ก็ประตูบ้าน
อืม
ใช่ไหม อันนี้ก็ประตูบ้าน
อืม
แล้วไอ้เปิดตรงกลับเข้าไปข้างนี้ก็ประตูบ้าน
อืม เดี๋ยวเราค่อยไปดูอ่ะ
เออแต่ว่า
เอาภายนอกก่อน
ตาโตเห็นหลังนู้นไหม หลังนู้นสูงกว่า บังเอิญมันเป็นฝั่งมังกร
ค่ะ
นะ สูงกว่าแล้วเห็นหลังคาเชื่อมกัน
อ่ะ ไม่ใช่บ้านเขาใช่ไหม
ใช่ เขาซื้อโครงการนี้หลังหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ไปซื้อโครงการนู้นหลังหนึ่ง อืม
ล้ำลึกอะ
แล้วก็เชื่อมบ้านสองหลังเนี้ยให้มันอยู่กลายเป็นบ้านหลังเดียวแต่อยู่สองโครงการ
ขอดูหน้าหน่อย แต่อยู่สองคน
สองโครงการ
เดี๋ยวก่อนนะป๋า เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใช่ป่ะ
แสดงว่าเขาออกได้ทั้งซ้ายและขวานะ
คือหนู หนูเข้าใจในส่วนที่ว่าเขาอยู่โครงการนี้หลังหนึ่ง
เออ
อ่า รั้วนู้นเป็นอีกโครงการหนึ่งหลังหนึ่งแต่การเชื่อมเพราะเชื่อมหลังคาใช่ไหม
เออ เขาเชื่อมบ้านเลย
เหรอ
มีทางเชื่อมเข้าหาโอเคอย่างนี้ที่ประเด็นเราจะให้ดูวันนี้แล้วกันไอ้เรื่องข้างในก็ค่อยไปว่ากัน
อืม อืม
แต่ว่าท่านอาจารย์เคยบอกไว้แล้วว่าเราไม่เอาบ้านสองหลังมาเชื่อมเป็นหลังเดียว มันเป็นอัปมงคล การเชื่อมบ้านสองหลังนะเออต้องยกเว้นเราสร้างมาเป็นสองหลังตั้งแต่แรกติดกันอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าบ้านนี้ซื้อมาหลังหนึ่งแล้วซื้อมาเชื่อมกันอย่างเนี้ย
ตั้งแต่แรก คือ
เชื่อมกัน
มีไทจีจากอันนี้หลังหนึ่งมีไทจีอันนี้หลังหนึ่งเสร็จเอามาเชื่อมกันไทจีเลยกลับไปอยู่ตรงนี้
เออ เออ ตรงกลางใช่ ทีนี้มันก็จะมีส่วนแหว่งเยอะ มันยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยนะอันนั้นเรื่องหนึ่งแหละเราก็บอกไว้ว่าการเชื่อมบ้านสองหลังไม่ดีไม่ควรทำ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเชื่อมหลังชนกันไม่ว่าจะเชื่อมซ้ายเชื่อมขวาไม่ดีทั้งนั้นเลย
ทุกกรณีอ่ะ
เออนะห้ามทีนี้บ้านนี้ก็เลยมีกระจกเยอะเนี่ยมันก็จะมีกระจกผลักระหว่างทาง นะมันก็เลยไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง
ไม่ถึงประตูบ้านใช่
ประตูบ้าน หลักที่แท้จริง
เนี่ยอันนี้มันมีข้อข้อเสียหายเยอะที่เราจะให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยพื้นที่เอาหินหินเหมือนลายหินเล็กๆมาเรียงกันเนี่ย ก็ไม่ดี
ค่ะมันขรุขระ
เอออันนี้เขาทำสีด้วยนะถ้าพี่ไม่ผิดอ่ะ
อืม
มันจะมีสีขาวกับสีดำเห็นไหม
เออแต่สุดท้ายก็หมายถึงความไม่ราบรื่นของพลังนั่นเอง
ใช่ใช่เราไม่คอนทราสต์เราไม่เอาตัดอย่างนั้นแบบนี้เนี่ยแล้วก็การใช้ใช้โคมไฟที่เป็นลายลูกกรงแบบนี้
อืมอืม โอ้
นะไม่ดีอ่ะ
เอ๊ะเขาเปิดไหมต่อให้เปิดหรือไม่เปิดแต่รูปลักษณ์
เปิดเปิดมันก็มีมีรูปลักษณ์ใช่แล้วอย่างเนี้ยอันนี้ให้ดูไว้แล้วกันว่าอย่าไปทำก็คือเนี่ยเวลาอาจารย์สอนในห้องอย่างเงี้ยอย่างโคมไฟเป็นรูป X cross อย่างเนี้ยเป็นกากบาทตาข่ายอย่างเงี้ย
ก็หมายถึงการปฏิเสธพลังไม่เอาอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ใช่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 
อ่ะ
อืมนะไปดูต่อ
อืม
อืม ทีนี้ก็มีรูปเรือรูปเรืออยู่หน้าบ้านเห็นไหม
นี่เรือสำเภา
เรือสำเภา
เขามีโอเรือสำเภาหลายลำเนาะ
เออแต่มันวิ่งออกนะ
นี่ ค่ะมันวิ่งออกไปทางหน้าหมู่บ้านนะ
เนี่ยเออรูปลักษณ์มันวิ่งออกมันไม่ได้วิ่งเข้าบ้านอย่างเนี้ยมันก็ไม่โอเค
อืม
นะแล้วมันหยุดอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าตรงนั้นคือน้ำมันก็ไหลออกถ้าพื้นพื้นบ้านนี้มันมันมันสูง
อืมอ่าเนี่ยดูอย่างนี้มันเทลาดออก
อืมเทราดออก
ค่ะ
มัน
อืม
ก็เลยเสียหายเยอะเนี่ยแล้วก็อันนี้คือสุดรั้วรั้วหมู่บ้านข้างนี้
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราบอกว่านี่นี่ตัวอย่าง
นะ เออ
ปาปาถอยนิดนึง
เนี่ยเราพูดมาเรื่อยๆบางคนเขาคิดว่าเฮ้ยมันไม่จริงหรอกใครจะมีดอกไม้ขาวหล่นบนหลังคาบ้านเนี่ยเนี่ยตัวอย่าง
อืม
เห็นไหม
มีจริง
เออมีจริง
โอ้เพราะว่าต้นอันนี้ต้นดอกปีบอย่างที่ตาป๋าบอกใช่ไหม
เออต้นปีบ ใช่พอมันเมื่อก่อนมันไม่ใหญ่ไงทีนี้พอมันปล่อยปล่อยไว้ใหญ่ขึ้นมันก็
เออ
สูง สูงกว่าบ้านใช่ไหม
อืม
เออพอมันมีดอกดอกมันก็ร่วงบนหลังคา
อ่าดอกไม้สีขาวเป็นอัปมงคล
ใช่
ร่วงบนหลังคาทำให้
ให้มีเรื่องเสียใจเรื่องเศร้าโศก
นี่นี่ แถมมีสีเหลืองให้ด้วยจ้าวันนั้นที่เราได้เรียนรู้จากท่านอาจารย์ว่าสีเหลืองก็ไม่ดีเหลืองล้วนๆก็ไม่ดี
อ๋อ
อ่าเหลืองกับขาวอันนี้มาคู่กันเลยบ้านนี้
อ๋ออันนั้นดอกประดู่
เออแต่ว่ามันเป็นวันนั้นอาจารย์พูดถึงดอกไม้สีเหลือง
เอออันนั้นคือกรณีที่มันเป็นไม้พุ่ม
โอเค
อันนี้ไม้ใหญ่อย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า
อืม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 
ปัญหาของมันคือไม้ใหญ่เนี่ยมันละบ้านอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างหลังคา
ค่ะค่ะ อันนี้จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งมากกว่าถึงเรื่องทำให้เกิดความเป็นหยิน
เออ ทำให้ไม่มีโชค
เออด้วยอ่ะ
อยู่บ้านแบบนี้จะไม่มีโชค
อ่ะ
อ่ะทีนี้มาบ้านเราแล้วกันเดี๋ยวไปยุ่งบ้านเขา
ทีนี้มา ตื่นเต้นตื่นเต้น
เนี่ยมันก็จะมีกระจกผลักพลังมันก็จะไม่เข้า
อืม
นะเห็นไหมเนี่ยต่อให้เขาเขาติดติ๊กเกอร์ฝ้าอย่างเงี้ยมันก็มีลายอยู่
ก็เขาติดข้างใน
เออแล้วก็ทีนี้พอเขาต่อเติมห้องใช่ไหมมันก็เลยไม่มีที่ตั้งคอมเพรสเซอร์
ค่ะมันก็มา
เราก็ต้องเอาคอมเพรสเซอร์มาตั้งหน้าบ้าน
ดักที่หน้าประตูเลย
อืม อย่างเนี้ยเนี่ยอย่างนี้โอเคมันแสดงให้เห็นนัยยะว่าประตูนี้ใช้ไม่ได้ เอาอะไรมาขวางอย่างเนี้ยมันก็ยังพอ พอดูได้นะ
อืมภายในเขาก็ตั้งต้นไม้นะ
อืม เออนั่นแหละ
เพื่อที่จะดักไม่ให้ออกอ่ะ
เออ เออแต่ว่าประตูนี้มันก็ไม่ใช่ประตูหลัก
ไม่ใช่อีก
มันไม่ใช่ประตูบ้านมันเป็นเหมือนประตูรั้ว
อืม ค่ะ
เพ <laughs> ราะว่าประตู
เพราะมันเป็นประตูเป็นประตูรั้วของโครงการนี้อ่ะ
ไม่เออเออเหมือนเอออย่างนั้นก็ได้อันนี้คือบ้านเดิมมันก็สุดแค่ประมาณตรงนี้แหละนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ไปทะลุ ประตูบ้าน นี่อันนี้คือประตูบ้านจริง
นี่ ความเจ๋ง
ๆเออเออโอ้โห
ตกใจหมดเลยอ่ะ
เนี่ยประตูบ้านอันนี้เรือนี่ก็ไหลออกเหมือนกัน
อืม
นะ เนี่ย
นี่เราข้ามฝั่งมาอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วค่ะ
เอออีกโครงการหนึ่งละ เนี่ยเขาก็จะเดินออกมา ไปทะลุอีกโครงการหนึ่งได้
หนึ่งในล้านนั่นเนี่ย ตั้งแต่หนูตรวจฮวงจุ้ยมาหนูบอกเลยยังไม่เคยเจอใครเชื่อมสองหมู่บ้านไว้ในบ้านของตัวเองแบบนี้เลย
อ่า อ่า
นี่
สองโครงการ
นี่ไอเป็นอีกโครงการหนึ่งแล้ว
ใช่
อ่า ทางเข้าก็คืออยู่ด้านนู่นอ๋อถึงว่าวันนี้
นู่นใช่ใช่
จี พี เอส เราอะตอนที่หนูอยู่ซอยตรงนู้นมันบอกคุณถึงแล้วคุณถึงแล้ว
เออมันมันก็
ที่แท้เพราะว่าบ้านนี้อยู่สุดซอย
มีสองสองทางเออ เนี่ยแต่ส่วนตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่นะเขาให้คนอื่นเช่ามั้ง
อืม อืม
นะแต่เราเอาโอเคเราแค่นี้มาอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดู ตามวิชาเราแล้วกัน
นี่ป๋า
เนี่ยคือคือสมมุติถ้าตรงนี้มันเป็นโถงเข้าบ้านเนี่ยดูดิถ้าเราดูดิข้างบนมันโล่งเห็นไหม
นู่น
มันก็เป็นส่วนแยกอาคารกันนะ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยมันจำกัดเป็นประตูบ้านแล้วก็เข้าไปก็มีประตูบ้านอีก
เออ เดี๋ยวอันนี้ประตูรั้ว
เออ
อันนี้ประตูบ้าน
เออ
ข้างในคือประตูบ้านอีก
ประตูบ้านอีก อืม
หนึ่งสองและสามอ่ะ
เนี่ยเขาห้ามกั้นเป็นบล็อกบล็อก
บล็อกบล็อก
พลังมันเคลื่อนที่ไม่ได้ นะ
อ
ทีนี้มันมันมันก็ไม่เข้าตั้งแต่ประตูนี้แล้วพอมันปิดมันก็เป็นกระจกใช่ไหม
ื ม
จะเข้ารูนั้นคอมเพรสเซอร์แอร์ก็เป่าใช่ไหม
อืม
กระจกตรงนู้นก็ถักผลักออก
อืม
นะจะมาจากทางนี้ไอ้กระจกข้างนี้ก็ผลักออก เนี่ยบ้านมันก็เลยอยู่ในสภาวะที่มันไม่มีพลัง
ค่ะ ลาย สุดยอด
อ่า อันนี้ลายอันนี้มงคลนะลายองุ่น
เป็นเถาองุ่นนะ
เออเท้าองุ่น
แม้จะเป็นไม้เลื้อย
ไม้เลื้อยแต่ว่ามันมีลูก
อืม
เหมือนต้นกุหลาบที่มันมีดอกอ่ะ
แล้วก็มีหนาม
เออนั่นแหละ
อืม
ต้องให้มันมีผลแล้วมันก็เป็นมงคลแต่ถ้าอย่างนู้นเนี่ยไม่ดีอย่างนู้นจะมีคดี
อืม ก็ต้องหมั่นศึกษากันนะคะ ว่าจริงๆไม้ชนิดไหนสามารถปลูกได้ อันไหนปลูกไม่ได้ มีความเป็นมงคลไม่มงคล แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามัน มันหลีกต้องหลีกเลี่ยงได้อะง่ายๆ
ไปเราไปยุ่งคนอื่นบ้านคนอื่นเดี๋ยวเขาว่าเอา
ก็ปลูกง่ายๆ เออ เราไป <laughs> ไม่เพราะเราก็เข้าบ้านเขาไม่
ชอบ นี่
ไม่ได้เหมือนกัน ขออนุญาตเขาเกรงใจเขา
นี่นี่นี่แล้วอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ควรวาง
ฮะ
หน้าบ้าน
อันนี้คือ
กระบองเพชรอ่ะ มันก็มีหนามนะ
เหรอ อันนี้คือกระบองเพชร
ใช่ใช่ใช่
อืม
เขาเอาไว้ดูดละซับรังสีมั้งแต่ว่ามันมีหนามอ่ะ ต้นพวกนี้ก็ไม่ควรจะอยู่บริเวณโถงหน้าบ้าน
ค่ะ
อืม
อ่ะ ภายในมืดครึ้มมากเนาะ
อ่าอย่างนั้นก็มืดมันก็เป็นหยินพลังมันเข้าไปไม่ได้ เขาก็ติดหมดเลยนั่นเนี่ยติดกันอยู่
อ่ะ อ่ะ สรุป
สรุปว่ามันก็
สิ
เนี่ยสภาพแตกร้าวอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับก็ต้องซ่อมแซม
การแตกร้าวนี่ถือว่าพลังมงคลเนี่ยถดถอยลง
อืม อ่ะสรุปว่าที่เจ้าบ้านนี้เขาอยู่ได้แล้วก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเขามีอาชีพพิเศษ อืมแค่นั้นแหละ
อาชีพพิเศษเช่น
หมอทหารตำรวจ
หมอ รปภ
เอ่อนักบินอย่างเงี้ย
อาชีพเสี่ยงอะว่าง่ายๆ
อ่ามันก็จะทนได้มากกว่าคนอื่น
อืม
ทนายความหรือเราก็เพิ่งมีความรู้ใหม่นะแม้กระทั่งนายหน้าที่เป็นโบรกเกอร์ก็เป็นอาชีพพิเศษเหมือนกัน
อ๋อใช่ อืม อืม
นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของอาชีพพิเศษคือคุณจะทนความเสี่ยงได้มากกว่าคนอื่น
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่
ไม่ว่าจะรุ่งเรืองอ่า
อ่า
มันก็มีได้แต่มันก็จะมีเสียไปอย่างที่ป๋าบอกว่าภายในบ้านที่มันเสียเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเช่นค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตเยอะ
อืม
นะเงินรั่วไหลอย่างนี้อันนี้มันก็คือสิ่งที่เราจะเสียหาย
ค่ะ
มีรายได้เยอะแต่ก็ไม่มีเก็บ อืม
อืม
อันนี้คือปัจจัยหนึ่งดังนั้นวันนี้ก็ให้ดูตัวอย่างว่าเนี่ยมันเป็นการเข้าที่ซับซ้อนมาก นะมันพลังมันก็จะงงเราเองก็งงพลังมันก็งง พลังเหมือนแขกที่มาบ้านเราใหม่ๆมาทุกวัน นะเพราะฉะนั้นถ้า เราลองบอกให้คนที่ไม่เคยมาบ้านเราอะถ้ามันมาถูกเนี่ยแสดงว่าพลังมันก็มาถูก
ค่ะ อืม วันนี้เราหลงกันทุกคน
แล้ว เราก็หลงกันทุกคนใช่ป๋าก็วนหนึ่งรอบแล้วการเข้าประตูบ้านอีกเหมือนกันถ้ามันผ่านแล้วมันกั้นห้องไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นอัปมงคล นะเพราะนั้นอาจารย์ย้ำทีหนึ่งละถ้าเปิดประตูหน้ามานะเราเคยออกคลิปไปแล้วใช่ไหมเปิดประตูมาแล้วมีประตูกั้นอีกห้องหนึ่งอย่างนี้มันก็จะเป็นปัญหาเสียหายทำให้ธุรกิจทำให้ชีวิตล่าช้า
ค่ะ อืม
อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องหลักที่จะพูด
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ ก็วันนี้เป็นเคสกรณีศึกษาของ
บ้าน
บ้านที่เรามานะคะ ให้ทุกคนดูไว้เป็นประสบการณ์
อ่าว่าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แล้วก็อันไหนที่มัน ไม่ดีก็อย่าทำแค่นั้นเอง
ค่ะ
อย่าไปซีเรียสอะไรกับมัน ถ้ามันมีแล้วก็ค่อยๆคิดว่าจะปรับปรุงยังไง
อืม
อ่า
ผิดร้อยค่อยๆแก้ทีละหนึ่งให้เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าแต่อย่าไปจุกจิกกับมัน
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะป๋าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ